ที่สอนอย่างนี้แหละ ให้รู้จักอาหาร เพราะอาหารแห้งจะป้อนนกง่ายนะครับนี่ ครับการฝึกลูกนกให้กินเองนะครับนี่นะครับใส่อาหารลงไปหลายๆแล้วก็ใส่อาหารแห้งพวกนี้กินเองเป็นตั้งแต่ยังบ่สามารถที่จะบินได้นะครับนี่เทคนิคน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับ ยังบินบ่ได้นะครับแค่เดินได้กินเองเป็นแล้วนะครับ นี่นะครับนี่เป็นไงล่ะเนี่ยดูดกินดูดกิน <laughs> สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีคำถามนะครับที่เขาถามผมเข้ามานะครับถามว่านะครับลูกนกนะครับอายุ พ่อกินอาหารเองเป็นแล้วนะครับทำไมถึงยังกินเองบ่เป็นนะครับถึงต้องรอให้ป้อนนะครับอันนี้นะครับผมต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าการที่ลูกนกกินอาหารเองเป็นไวนะครับเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนเลี้ยงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามีลูกนกที่ต้องป้อนหลายตัวหรือว่าเราไม่ค่อยมีเวลานะครับการกินอาหารที่เร็วนะครับเป็นเร็วเนี่ยนะครับหรือว่านกสามารถกินเองได้โดยที่เราไม่ต้องป้อนแล้วก็แค่จับกินน้ำเนี่ยนะครับทำให้ลูกนก กินได้เต็มที่แล้วอีกเวลาอีกวิธีหนึ่งอีกเวลาอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ นกเวลาที่สามารถบินเป็นแล้วนะครับหรือว่าอายุเกิน15วันไปแล้วเนี่ยสามารถ กินเองได้เลยอัตโนมัติเพราะว่านกมันรู้จักวิธีการกินแล้วนะครับที่นี่ ถ้าเกิดว่าถามว่าถ้าเราป้อนตลอดตลอดดีบ่ดีเหมือนกันนะครับก็ดีเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดสำหรับคนที่บ่มีเวลาอย่างผมนะครับหรือว่าคนที่เพิ่นเลี้ยงแล้วนะครับนก บ่กินสักที่บางตัวนะเพิ่นแชทมาหาผมบางตัวเนี่ยอายุเป็นเดือนนะครับเดือนกว่าก็มีนะครับซึ่งสามารถกินเองได้แต่ก็ยังลองให้ตัวของป้อนนะครับที่นี่เทคนิคนะครับในนิดๆหน่อยๆนะครับที่ผม ใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับที่นกของผมเนี่ยบางตัวเนี่ยนะครับยังบินไม่เป็นเลยนะครับ แต่สามารถกินเองได้นะครับกินเองได้ในที่นี้หมายความว่ากินอาหารเองนะครับแต่น้ำเราก็ยังคือให้มันกินเองในกระป๋องของเราเนี่ยนะครับแล้วก็เราก็จับกินน้ำเป็นเวลาเอานะครับดังนั้นการกินแบบนี้ทำให้นก ช่วยเหลือตัวเองได้ไวนะครับเทคนิคนิดเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมทำแบบไหนนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตนะครับนก2ตัวนี่นะครับซึ่งยังเป็นนกเล็กๆนะครับแต่สามารถกินอาหารเองเป็นแล้วนะครับนก2ตัวนี้ยังบินไม่ได้นะครับดูนะครับวิธีการสาธิตของผมนะครับผมจะใช้อาหารใส่ขันไว้แบบนี้นะครับใส่ไว้ ในกรงนะครับในกล่องก็ได้นะครับแล้วก็เอาลูกนกมาหัดกินในนี่นะครับ คือมันจะกินจนเต็มกระเพาะนะครับแล้วเราก็ค่อยจับนกกินน้ำนะครับซึ่ง พ่อนกพวกนี้นะครับเดินได้หรือว่าบินได้นี่เราจะไม่ต้องป้อนเลยทันทีเพราะว่าที่เราต้องจับไปกินน้ำเพราะว่านกยังอ่อนอยู่ยังไม่สามารถที่จะเดินไปกินน้ำเองได้นะครับแต่ว่าสามารถที่กินอาหารเองได้มาดูเทคนิคและวิธีการป้อนของผมครับบ่ยากนะครับการป้อนก็คือป้อนด้วยหลอดทั่วไปแต่นกที่ ฝึกให้กินเองผมจะฝึกให้กินเองก่อนบินเป็นโดยซ้ำไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับวิธีฝึกกับบ่ยากนะครับเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้นะครับยังบินบ่ได้นะครับเนี่ยยังบินบ่ได้นะครับวิธีการฝึกนะครับดูนะนี่นะครับจับนกมาในกระป๋องนะครับแล้วก็ทำเหมือนจะป้อนนะครับนี่ทำเหมือนจะป้อนนกนะครับนี่ นี่นะครับ ทำเหมือนจะป้อนอาหารนะครับนกที่รู้สึกว่าเหมือนเราป้อนนะครับเนี่ยมันจะล่อกินนะครับ พอมันล่อกินเราให้เรากดปากลงไปในอาหารนะครับ นกกิลูทันทีนะครับว่าได้กินอาหารนะครับ นี่นะครับการฝึกลูกนกให้กินเองนะครับนี่นะครับใส่อาหารลงไปหลายๆแล้วก็ใส่อาหารแห้งพวกนี้กินเองเป็นตั้งแต่ยังบ่สามารถที่จะบินได้นะครับนี่เทคนิคน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับ ยังบินบ่ได้นะครับแค่เดินได้กินเองเป็นแล้วนะครับ วิธีการฝึกของผมนะครับใส่อาหารลงไปในขันหลายๆนะครับ บางทีก็มีการดูดกินนะ อยู่นะ แป๊บเดียวเต็มกระเพาะละ นี่นะครับดูกินดูดกินดูดกิน แต่เราต้องจับไปกินน้ำนะครับต้องจับไปกินน้ำมันเดิมเพราะว่านกยังบ่สามารถหาน้ำกินเองได้ นี่ครับทำแบบนี้แหละพอนกรู้ว่าเป็นอาหารเราก็กินเลยทีนี้นี่เห็นไหมครับนี่น้อยๆนี่ กินแล้ว กินเองกินเองนะครับกินเองกินเอง นี่นะครับนี่เป็นไงล่ะเนี่ยดูดกินดูดกิน <laughs> กินตามใจชอบเลย
พี่ต้นกินเหมือนเมื่อวาน
นี่นะครับหัดกินแล้วเห็นบ่นี่ ยังบินบ่เป็นครับแต่กินเองได้แล้ว ตัวขาวนี่ก็กินเองแล้วนะครับนี่หัดกินเองตามกินตามพี่เพราะว่า ผมจับกินเป็นเวลานะครับบ่ได้ว่าปล่อยไว้ทั้งวันนะครับจับกินเป็นเวลานะครับจับกินเป็นเวลาก็คือช่วงที่นกหิวนะครับ ช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับแล้วก็จะทำให้กินอย่างนี้แหละหัดให้กินเองนะครับเพื่อที่จะได้ ง่ายนะครับง่ายนี่นะหัดกินเองแหละเห็นบอกน้อยๆนี่ บ่ต้องรอจนบินได้นะครับหัดกินเองแต่ไวเลย ทำเหมือนป้อนนะครับใส่ขันอย่างนี้อาหารเนี่ยเดี๋ยวนะ มันนึกว่าแม่จะป้อนนะครับนี่ พออาปากปั๊บเราจับ นะครับ กินเองเลยนี่ พอที่นี่มันรู้ว่าต้องก้มกินนะครับเดี๋ยวมันก็จะก้มแล้วมันได้อาหารไงนะครับนี่ก้มแล้วได้อาหาร นกเขานะเรียนรู้ไว้นะครับ บ่ต้องกลัวนะครับว่าจิบ นี่เห็นบ่นี่ ยิ้มไว้พร้อม นี่นะครับนี่ ลองดูนะครับลองดูเทคนิคง่ายๆนะครับ แต่อย่าลืมให้กินน้ำนะครับ กิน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  นี่ครับตัวนี้จิกกินเก่งละ เทคนิคง่ายๆนะครับ หลังจากที่ เราใช้หลอดป้อนลูกนกกินอาหารนี้เป็นไหวนี่โอ้โห ตัวนี้กินโหดเกิน <laughs> ดุดกินเลยกิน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  กินจนอิ่มนะครับแล้วก็ให้เราก็ให้กินน้ำ ลองดูนะครับถ้าเป็นนกกินเป็นเร็วพอแต่ หัดบินนี่บ่ต้องป้อนแล้วรุ่นนี้นะครับบ่ต้องป้อนแล้ว กินเป็นไวมากนะครับ นี่นะครับผมจะสอนอย่างนี้แหละ ให้รู้จากอาหาร เพราะอาหารแห้งจะป้อนนกง่ายนะครับนี่ นี่นะครับนี่เห็นบ่น้อยๆนี่ก็กินเองเป็น ใครว่าป้อนบ่ยากนี่ครับง่ายๆนี่ป้อนง่ายๆในนกเขานี่ นี่นะครับนี่ เห็นบ่เราทำมือให้รู้ว่าเป็นอาหาร ปึ๊บอ่ะกินแล้ว แป๊บเดียวเต็มกระเพาะละ ดูตัวใหญ่ นี่ดูดกินละ ยิ่งหลายตัวยิ่งได้ กินเป็นไวนะครับนี่แบบนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ